สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับวันนี้ครับมาดูคันนี้ครับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับรถจะเป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 54,000 กว่านะครับผม โอเคแต่คันนี้บอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับ สีขาวนะครับ Commuter ปี 2018 นะครับ นี่ผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ ความเนียนของตัวรถนะครับ รถก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวพาดูภายในนะครับเพราะว่า ตัวเบาะนะครับมีทำขึ้นมานะครับให้ดู ภายในนะครับ ดูช่วงตะเข็บนะครับ ภายน้ำด้านข้าง ครับน็อตเดิมๆนะครับ นี่ฮะไม่มีฝาท้ายไม่ได้มีแกะทำอะไรนะครับ นะครับโต ชายล่างนะครับ ก็เดิมๆนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยและคุ้มมากนะครับ ด้านข้าง โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกันนะครับ ตัว Commuter นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับออปชั่นก็จะเป็นปกตินะครับ แต่ผมพาดูในนี้ก็มีม่านด้านข้างมาให้นะครับ ให้ดูความเนี้ยบของตัวรถแล้วกันนะครับดูนะครับเบาะ หนังนี่ทำมาใหม่แล้วนะครับ ไมล์อยู่ช่วง 54,000 นะครับนะครับไมล์แท้นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องเสียง MP3 ก็เดิมๆนะครับ ผมพาไปดูด้าน นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังนะครับนี่นะครับ ก็จะมีคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ เบาะจะเป็น3แถวนะครับ เบาะ3แถวนะครับ นี่นะครับ ก็ทำเบาะมาแล้วนะครับไม่ใช่เบาะเดิมนะครับก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าที่ เอานำไปใช้งานนะครับใช้ที่บ้านส่วนตัวนะครับหรือว่า ทำงานนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมาครับกับราคาที่สุดคุ้มครับ 699,000 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากครับเป็น Commuter ปี 2018 นะครับ ครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาสรุป โดยรวมให้นะครับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ ราคานะครับ 699,000 บาทนะครับรถเป็นปี 2018 นะครับ ภายในนะครับเบาะ3แถวพร้อมใช้นะครับคันนี้ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าที่สนใจหารถรุ่นนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะว่าสวยจริงครับ ถ้าพลาดคันนี้ไป ก็อาจจะต้องผิดหวังนะครับ มาดูแล้วก็ต้องสนใจก็ต้องรีบทำจองไว้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ สนใจเราก็จะเข้าไปคุยเรื่องของรายละเอียดให้สำหรับลูกค้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม